ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณสายป่านนะคะ หรือว่าป่านศรีนะคะ จากเพจ sp saypan ค่ะ วันนี้นะคะป่านก็จะมาเมาท์มอยนะคะ วิธีการกู้ผิวพังนะคะ คือช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงหลังสงกรานต์นะคะ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเล่นทะเลมานะคะ ไปดำน้ำนะคะ หรือว่าไปเล่นสงกรานต์แล้วแบบทำให้แบบว่ากลับมาเนี่ยผิวไหม้แสบผิวนะคะ แล้วก็ผิวคล้ำลงนะคะ รู้สึกว่าแบบมีอาการลอกอาการแสบนะคะ แล้วก็มีอาการเบิร์นสีผิวไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะป่านก็จะบอกวิธีการกู้ผิวพังนะคะ ก็คือว่าใช้วิธีแบบ จากธรรมชาติง่ายๆนะคะหรือว่าใช้ของที่อยู่ใกล้ตัวง่ายๆเนี่ยก็คือเราเนี่ยสามารถเอามาดูแลผิวเราได้นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาสวยนะคะ ขาวนวลเนียนเหมือนเดิมนะคะ สีผิวสม่ำเสมอกันเท่าเดิมนะคะ ในคลิปนี้นะคะทั้งคลิปเลยนะคะ เราจะใช้ของทั้งหมดแค่ ห้า อย่างเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งของ ห้า อย่างนะคะอยู่ในตะกร้านี้แล้วนะคะ ดีงามนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะบอกแต่ละตัวนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราขาดไม่ได้นะคะอันดับแรกนะคะก็คือว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่สมานผิวนะคะ ใช้พอกหน้าพอกตัวนะคะสำหรับแบบว่าการที่ออกแดดมันจะจัดตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ดีงามมากนะคะ ราคาสิบกว่าบาทเองนะคะ ถูกและดีนะคะ กินก็ได้มาก็ได้ทาผิวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันที่สองเลยนะคะ นี่เลยนะคะ Nivea C and E นะคะ จะบอกว่าเนี่ยนะคะมันเป็นแฟนพันธุ์แท้มากนะคะ ใช้มาตั้งแต่ตอนที่ออกใหม่ๆ ออกแรกๆเลยนะคะ แล้วคือแบบว่าก่อนหน้านี้นะคะ ปั่นเป็นคนที่แบบ ตัวนะคะดำกว่าหน้านะคะ เพราะว่าเอ่อเราตากแดดนะคะ แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าใช้ครีมกันแดดบางวันใช้บางวันไม่ใช้ เพราะว่าบางวันก็ออกไปตากผ้าธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลืมใช้บ้างนะคะ ซึ่งหลังๆก็โบกกันแดดหนักมาก แต่ว่าก็ไม่ช่วยนะคะ ก็เลยไปหาแบบว่าโลชั่นที่เป็น whitening นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเคยรีวิวแล้วนะคะ Nivea C and E นะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ ดูสิคะ คือแบบหน้ากับตัวป่านนะคะ สีเท่ากันเลยนะคะ เพราะว่า Nivea C and E นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีวิตามิน E กับวิตามิน C เป็นส่วนผสมหลักนะคะ ใช้แล้วผิวใสมากนะคะ ขาวขึ้นมาก ดีงามเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ทั้งขาวทั้งใสทั้งฉ่ำทั้งเด้งนะคะ หมดมาสองหลอดแล้วนะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้มากๆเลยนะคะสำหรับ Nivea C and E ค่ะ ก็ ต่อมานะคะตัวที่สามนะคะ เนี่ยนะคะมาร์คมะขามนะคะของเขาค้อทะเลภูนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะป่านมีส่วนร่วมในการปรับสูตรต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นมาร์คมะขามนะคะ มีขายในเซเว่นวัสันหรือว่ามีขายตามท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครไม่มีเนี่ยใช้มะขามเปียกที่มีที่บ้านก็ได้นะคะ ถือว่าประหยัดงบ แต่ถ้าเอาแบบสะดวกนะคะ ก็จะแนะนำเป็นมาร์คมะขามตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีทั้งธนาคารขมิ้นนะคะชะเอมเทศน้ำผึ้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราจะเอามาใช้ในคลิปในการดูแลผิวรอบนี้ด้วยนะคะต่อมา สิ่งที่สี่นะคะก็คือข้าวโอ๊ตนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นจิกของน้องโทนี่มานะคะ ลูกชายป่านเนี่ยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ เป็นส่วนผสมในการสครับผิวด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะคะ ก็เอาข้าวสารนะคะที่บ้านนะคะตำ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 ให้ละเอียดนะคะ ใช้เป็นเมล็ดสครับแทนข้าวโอ๊ตได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องตำให้ละเอียดจริงๆนะคะ ก็ดีงามเหมือนข้าวโอ๊ตเหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็น นี่เลยนะคะ น้ำผึ้งนะคะ เป็นเอ่อน้ำผึ้งแท้นะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นซื้อมาจากเซเว่นราคาหกสิบบาทนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีเอ่ออยู่ที่บ้านแล้วนะคะ หรือว่ามียี่ห้อที่ถูกกว่านี้นะคะ ก็ใช้ยี่ห้อที่ถูกไปนะคะ แต่ว่าแนะนำให้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ตัวนี้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวนะคะ ซึ่งเราจะใช้ห้าอย่างนี้นะคะ กู้ผิวกันในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมีวิธีการอย่างไร พอกกี่นาที มีส่วนผสมใช้อะไรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกนะคะที่เราโดนแดดเผานะคะ เราก็จะงดใช้พวก whitening แรงๆนะคะ แล้วก็งดใช้มะขามไปก่อนนะคะ ซึ่งอันดับแรกที่เราจะใช้นะคะ ก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ตัวนี้นะคะก็ใช้พอกหน้านะคะ แล้วก็พอกตัวนะคะ พอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือแนะนำให้แช่เย็นก่อนนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าโยเกิร์ตนะคะ ช่วยสมานผิวได้ดีมากเลยนะคะ ลดอาการแสบร้อนที่เกิดจากการไหม้ของแดดได้อย่างดีเลยค่ะล้างออกแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยโลชั่นนะคะ ซึ่งเป็นตัวเด็ดของเราเลยนะคะ นางเอกของเรานะคะ ก็คือ Nivea C and E นะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นก็จะโบกรัวๆเลยนะคะ ซึ่งตัว Nivea C and E นะคะ จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ แล้วก็ช่วยดูแลผิวนะคะ ตรงที่เป็นผิวหมองคล้ำนะคะ ไหม้จากแดดนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวตรงนั้นนะคะ กลับมาขาวกระจ่างใสได้เหมือนเดิมค่ะอาทิตย์ที่สองนะคะ เราก็จะเริ่มขัดผิวพอกผิวได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ ซึ่งป่านจะใช้ถุงซิปล็อกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยง่ายต่อการเก็บนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการผสมค่ะ ใช้ข้าวโอ๊ตประมาณสามกำมือนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติหนึ่งถ้วยค่ะ ใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะใช้มะขามนะคะ ประมาณสองถ้วยนะคะ หรือว่าใครมีมะขามอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ขยำให้เท่ากันค่ะ ซึ่งเวลาอยู่ในถุงนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ เราก็จะได้ตัวที่เป็นสครับมะขามเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ปั่นก็จะใช้สครับมะขามนะคะ พอกผิวนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ซึ่งสูตรในนี้นะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นมาร์กอย่างเดียวค่ะ ก็ถ้าเหลือนะคะ เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ สามารถนำออกมาใช้ได้อีกนะคะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ มาร์คผิวสครับผิวเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องโบกโลชั่นเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นก็ใช้ Nivea C and E ตัวเดิมนี่แหละค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีวิตามิน E นะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยกลับมาขาว ผิวดูสม่ำเสมอนะคะ ทั้งใสทั้งอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ทั้งดูชุ่มชื้นค่ะ ป่านนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเลยนะคะ โบกเช้าโบกเย็นเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สำหรับการมาร์กผิวนะคะ ตัวปั่นเองนะคะ ปั่นแนะนำให้มาร์กอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะสำหรับตัวสูตรมาร์กที่มีมะขามนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาร์กผิวอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ข้าวโอ๊ตก็ได้นะคะ ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสูตรที่เป็นใช้โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ในการฟื้นฟูผิวเนี่ย ป่านแนะนำให้ใช้เนี่ยประมาณสักอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเนี่ยนะคะได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการลดการระคายเคืองที่ผิวนะคะ แต่หัวใจหลักสำคัญนะคะของการดูแลผิวของป่านนะคะ ก็คือการทาโลชั่นอยู่ดีนะคะ ผิวคล้ำจากแดดในช่วงนี้นะคะ ก็ใช้วิธีมาร์กผิวของป่านนะคะ แล้วก็ตามด้วยทาโลชั่นนะคะโบกเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ ผิวของคุณนะคะจะกลับมาขาวนวลเนียนเหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับป่านใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้มันไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ